คลิปนี้ต่อเนื่องจาก EP 24 และ EP 25 ที่เริ่มจากปุ่ม Start Stop และใช้ timer หน่วงเวลาในการทำงาน ส่วนในคลิปนี้ก็จะเพิ่มเติมใช้ Sensor เป็นตัวจับเมื่อมีชิ้นงานมาอยู่ในตำแหน่ง photo ก็จะสั่งหน่วงเวลาที่ timer และสั่งให้กระบอกลมทำงาน จากคลิปที่แล้วผมได้ทิ้งท้ายเส้นสีเขียวเหลืองเป็นเส้น interlock เพื่อที่เราจะใช้ต่อยอดไปหาอุปกรณ์ตัวอื่นๆ งั้นเรามาทดลองตัววงจรกันครับทำการ on switch ตัว timer ก็จะเริ่มนับและไฟบวกที่รอขา NO ก็จะมาสั่งให้คอยล์รีเลย์ 24 โวลต์ของ Schneider ทำงาน และไฟบวกที่รอที่ขา NO ของรีเลย์ก็จะจ่ายออกมาที่คอยล์แทนเส้นบวกและอีกเส้นที่เป็นสีฟ้าก็จะไปต่อที่ไฟลบ เพื่อให้ครบวงจรที่คอยวาล์วงั้นเรามาดูจุดไฮไลท์ที่ผมบอกไว้ทำการถอดเส้นสีเขียวเหลืองออกจาก terminal เส้นสัญญาณของ photocell ก็จะเป็นแทนเส้นสีดำไปต่อที่ขาบวกของคอยล์และลบมารอที่คอยล์ก็จะครบวงจร และทำการต่อเส้นสีขาวทั้งสองเส้นที่ต่อมาจาก NO ของรีเลย์ทำการทดลองโดยการ on switch จะสังเกตได้ว่าตัว timer จะยังไม่นับจนกว่าจะมีชิ้นงานมาบังที่ photocell ตัว timer ก็จะนับจนถึงเวลาที่เราตั้งไว้ ตัวรีเลย์ชไนเดอร์และคอยวาล์วถึงจะทำงาน และถ้าชิ้นงานมีขนาดเล็กหรือผ่านไปเร็วตัว timer ก็จะไม่นับ step การทำงานแบบนี้ถ้าเป็นเครื่องจักรตามบ้านเราก็น่าจะเป็นเครื่องอัดถ่าน ที่ใช้กระบอกลมเป็นตัวตัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ งั้นมาดู step การทำงานของจริงกันครับ ถ้ามีชิ้นงานมาอยู่ในตำแหน่งของ photocell ตัวกระบอกลมก็จะทำงาน แต่ถ้าชิ้นงานไม่ได้ขนาดหรือผ่านไปเร็ว ตัวกระบอกลมก็จะไม่ทำงาน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะตั้ง timer หน่วงเวลาไว้แค่ไหน วงจรนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ของพี่ท่านหนึ่งที่ต้องการให้ชิ้นงานมาอยู่ที่ในตำแหน่งของ photocell และค่อยหน่วงเวลาให้ตัวกระบอกลมทำงาน เพราะฉะนั้นจุดจ้ำที่ผมใช้เส้นสีเขียวเหลือง และแทนด้วยเส้นสีขาวที่มาจาก NO เราสามารถนำอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็น NO มาประยุกต์ใช้กับวงจรนี้ได้ตลอด อย่างเช่นใช้ NO ของ Limit Switch และ NO ของ Level หากท่านใดมีข้อสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ